มันเป็นสมุนไพรไม่ใช่ถังไว้เช่า
นี่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องกลัว เสือกใช่ไหมเราเนี่ย
ใช่แล้วเราชื่อเสือก แต่ว่าเราไม่ชอบสุยุ่งสิงสิงกับใคร
ที่เราตามมาเนี่ย เราตั้งใจว่าจะตามมาให้เจ้าข้า
ตามแม่ค่ะถ้าเกิดข้าตายแล้วข้าไปนานแล้วดิ
เราหมายความว่าเราเนี่ยจะมายืนอยู่ตรงนี้ให้ในเสือกเนี่ย ฟันเรามาได้เลยโดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว
จริงหรือเปล่า
จะยืนเฉยๆจะฟันหรือจะแทงก็ได้ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า
อะไร
ถ้าหากว่าในเสือก ฆ่าเราไม่ได้ เราถามอะไรและเจ้าจะต้องตอบเรามา ที่สำคัญต้องตอบให้ได้ด้วยถ้าโกหกหรือพูดเท็จ เราเนี่ยจะเป็นคนตัดหัวเจ้าเอง
ถ้างั้นเริ่มเลย
เดี๋ยว
อย่า
ก่อนเลย
ทำไม
ก่อนตายขอฝากไบโอแลกกับแม่ๆเข้ามา
<laughs> ฝากเลยถ้างั้น
แล้วได้เวทมนต์
ฮะ
พระคาถา
ลงเวทมนต์
พระคาถา มหาอำนาจ
ล้างดาบ
จอมราช นรสิงห์ พระนิ่งแน่
ดูสิว่าเจ้าเสือกจะเอาชีวิต
อย่าอยู่เลย ตาย
องค์นรสิงห์ได้หรือไม่และแล้วเฮ้ย ทำท่าจับกลกันแล้วไอ้เสือก
เป็นอะไรไป
หม่อมฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงไม่ฆ่าเราล่ะ
เมื่อยามที่กระหม่อมฉันเงื้อดาบจะฟันคอพระองค์ท่าน ก่อนฉันได้มองตาของพระองค์เป็นดวงตาที่มีมหาอำนาจมาก หม่อมฉันก็เลยไม่กล้าฆ่าพระเจ้าค่ะ และหม่อมฉันก็คิดได้ถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่ง รถคงถูกยึดหลายคันเลยแหละ
ฟังดูดีมีเหตุผล
กิจการไบโอเล็ก ก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองอีกต่อไป กระหม่อมฉันจะฮุบไว้ซะเอง
คิดแบบนี้ใช่ไหม นี่
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าฆ่าเราไม่ได้ ไม่เป็นไร เราก็จะไม่ทำอะไรเจ้าตามที่เราตกลงกันเอาไว้ ในเมื่อในเสือกฆ่าเราไม่ได้ เราถามอะไรเจ้า เจ้าจะต้องตอบเรามา และต้องตอบมาให้ได้ด้วย เราอยากจะรู้ว่า สุริฉัน เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
ถามแค่นี้
ตอบมาให้ได้
โอ้ ตอบเลยแล้วกันสุริฉันเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
รู้ความจริงแล้ว
สุริฉันเป็นผู้หญิงเหรอ
ไปนะ
จริงเหรอพระพี่เมีย
โอ้โห
พูดจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะองค์ท่าน
สุริฉันเป็นผู้หญิงเหรอฮะ
ลงอย่ามองตาโอ๊ยจิตใจไม่มั่นคง
เราคิดไว้แล้วว่า
โอ๊ยจิตตก
สุริฉันน่ะ
โอ๊ยจิตตกน่ากลัวโอ๊ย
เป็นผู้หญิง
โอ๊ยจิตตก
เราบอกเลยว่า
โอ๊ยน่ากลัว โอ๊ยจิตตกโอ๊ยแม่
เอ้าเดี๋ยว จะก้มไปไหนเนี่ย
ก็กลัวตาน่ะตาน่ะตามีอำนาจมากเลย
อ๋อ กลัวดวงตาพวกเรา
ใช่พระเจ้า